ขั้นตอนการรายงานราคาสินค้าเกษตรรายสัปดาห์สำหรับเศรษฐกิจการเกษตรอาสา ศกอ ผ่าน Application ราคา Farm ขั้นตอนที่ 1 ดาวน์โหลด Application ราคา Farm ผ่าน QR Code ระบบ Android ที่ Google Play ระบบ iOS ที่ App Store ระบบ Android 1.1 กดเลือก Application Play Store 1.2 พิมพ์ราคา Farm ที่ช่องค้นหา 1.3 คลิกเลือกติดตั้ง ระบบ iOS 2.1 กดเลือก Application App Store 2.2 กดช่องค้นหารูปแว่นขยาย 2.3 คลิกเลือกรับ 4. จะได้ Application ตามรูปทางขวามือ ขั้นตอนที่ 2 ล็อกอินเข้าสู่ระบบ 2.1 ช่องผู้ใช้งานใส่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก ช่องรหัสผ่านเลขบัตรประชาชน 4 ตัวหลัง ตอนที่ 3 การรายงานราคา 3.1 คลิกเลือกรายงานราคา 3.2 รายการสินค้าที่เศรษฐกิจการเกษตรอาสา ศกอ รายงานราคารายสัปดาห์ 3.3 คลิกเลือกสินค้ายางพาราแผ่นดิบชั้น 3 3.4 พิมพ์ราคาสินค้าวันนี้ จากนั้นคลิกเลือกบันทึกข้อมูล 3.5 หากต้องการแก้ไขราคา คลิกรายการส่ง 3.6 คลิกแก้ไข 3.7 เปลี่ยนตัวเลข คลิกเลือกบันทึกข้อมูล ขั้นตอนที่ 4 ประวัติการรายงานราคา 4.1 คลิกเลือกประวัติรายงานราคา 4.2 จะแสดงราคาและวันที่ที่รายงานเข้ามา ขั้นตอนที่ 5 ขอแจ้งเพิ่มรายการสินค้า 5.1 คลิกแจ้งขอเพิ่มรายการสินค้า 5.2 แจ้งสินค้าที่จะรายงานเพิ่มเติม เลือกบันทึกข้อมูล